ที่นี่วัดป่าปากโดมนะคะ เป็นวัดที่มีพญานาคที่เป็นเจ้าแห่งลุ่มน้ำมูลนะคะ คือปู่ทะนะมูลกับแม่ย่าคู่บารมีคือแม่ย่าเกศปทุมนะคะ วันนี้แอดได้มาถวายไข่แล้วก็ส้มนะคะ พอดีว่าแอดได้พูดไว้นะคะ ตั้งสัจจะไว้ พอสำเร็จนะคะ แอดก็ได้นำสิ่งที่แอดได้พูดไว้นะคะ มาไหว้ปู่กับย่า ที่นี่นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างนะคะ ให้เรากราบไหว้บูชา แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก ที่นี่แอดมาเป็นประจำนะคะ ปีละหลายหลายครั้ง แล้วก็ครั้งไหนที่ทำอะไรไม่สำเร็จ รู้สึกว่าชีวิตมันยุ่งยากลำบาก แอดจะมาบนที่นี่ แล้วก็ทุกครั้งที่บนจะสำเร็จนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเวลานะคะ ว่าสิ่งที่เราขอยากลำบากแค่ไหนนะคะ แต่ปู่ท่านก็ประทานให้สำเร็จทุกครั้งนะคะ แล้วก็การบนพญานาคถือแค่สัจจะนะคะ และที่นี่ก็ไม่ได้มีเพียงพญานาคนะคะ ที่ให้เรากราบไหว้บูชา แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายนะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีบารมีนะคะ ให้เรากราบไหว้บูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระยาครุฑนะคะ แล้วก็จะมีคนไปกราบไหว้บูชาไปถวายของไหว้เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็จะมีปู่เวสสุวรรณนะคะ อีกองค์หนึ่งตั้งอยู่ข้างๆปู่ทะนะมูลนะคะ ก็มีคนไปกราบไหว้บูชาเยอะแยะเหมือนกันนะคะ จะมีปู่ใหญ่นะคะ เป็นปู่ที่พระอาจารย์ท่านได้สร้างตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ก่อนที่จะสร้างพญานาคนะคะ ประวัติของที่นี่นะคะคร่าวๆก็พระอาจารย์วิเชียรโกนะคะ ท่านได้มาจำพรรษานะคะ ที่นี่ตั้งแต่พ.ศ. 4445 นะคะ แล้วก็ด้วยนิมิตของท่านเองนะคะ ท่านก็เลยมาจำพรรษาที่นี่ ท่านไม่ได้ตั้งใจมาสร้างพญานาคนะคะ คือท่านตั้งใจมาปฏิบัตินะคะ และท่านก็ยังได้เล่าว่านะคะ ท่านมาจำพรรษาที่นี่บางวันก็ไม่ได้ฉันอาหารนะคะ บางวัน 2-3 วันได้ฉันครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นป่านะคะ ก็ยังไม่มีคนไปมานะคะ และท่านก็ยังได้นิมิตเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพญานาค ไม่ว่าจะเป็นสามเณรนะคะ แล้วก็ทั้งนิมิตเห็นเต่านะคะ อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็ท่านก็ยังได้พูดในนิมิตนะคะ กับเต่าสองตัวนะคะ เขาบอกว่าท่านเรียกชื่อเขาไม่ถูกนะคะ เต่าสองตัวน่าจะชื่อพิมเสงกุมาร แล้วก็นาคากุมารนะคะ ตามที่พระอาจารย์เล่า และพระอาจารย์ท่านก็ยังได้เล่าว่านะคะ เต่าสองตัวก็ได้พูดกับอาจารย์ว่าถ้าพระอาจารย์อยากให้ช่วยก็บอกนะคะ เขาจะพากันช่วยอาจารย์เอง แต่อาจารย์ท่านก็ไม่ได้ยึดติดนะคะ เพราะว่าท่านมาแค่ปฏิบัติบูชานะคะ ไม่ได้ต้องการ ฝักใฝ่เกี่ยวกับพญานาคหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ท่านก็ได้ถามว่า แล้วพวกเจ้ากลับยังไงนะคะ แล้วก็เต่าสองตัวก็บอกว่า ก็เห็นเป็นนิมิตนะคะ ในฝัน เขาก็ลงไปตรงท่าน้ำนะคะ ที่เป็นพญานาคข้างๆนะคะ พระแม่ธรณี แล้วก็จะมีแหวก น้ำนะคะ ลงไปเป็นถ้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นนิมิตของอาจารย์นะคะ แล้วพระอาจารย์ก็ได้ถามว่าพ่อแม่ของเจ้าชื่ออะไร เต่าสองตัวก็ได้บอกว่า ชื่อธนมูล แล้วก็ เกศปทุมนะคะ ก็คือปู่ธนมูลและแม่ย่าเกศปทุม ก็คือเต่าก็จะเป็นบริวารของ องค์ปู่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พระอาจารย์ท่านก็ได้ ฝันเห็น ได้นิมิตเห็นปู่ใหญ่ครูบาอาจารย์ของท่านคือหลวงปู่มั่นนะคะ ก็จะมาในนิมิตท่านประจำนะคะ ก็พาท่านมาที่นี่ ก็คือท่านน่าจะอยากให้พระอาจารย์วิเชียรท่านมาสร้างวัดที่นี่นะคะ แต่พระอาจารย์ท่านบอกว่าการสร้างวัดนี่ลำบากเหนื่อยนะคะ ท่านไม่อยากสร้างนะคะ จริงๆท่านน่ะจำพรรษาอยู่อีกวัด หนึ่งนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่ว่าท่านก็ได้มาตามนิมิตนะคะ แล้วทีนี้ท่านก็ได้มาคิดไปคิดมาท่านก็ได้มา สร้างวัดนี้ตาม ปู่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะคะ แล้วก็ปีพ.ศ. 2559 นะคะ ท่านก็ได้สร้างปู่ธนมูล นะคะ ขึ้นก็ มีคนมา เอ่ยนะคะ บอกว่าจะสร้างพญานาคนู่นนี่นั่นนะคะ ท่านก็เลยอนุญาตให้เขาสร้างนะคะ พอสร้างปู่ธนมูล เสร็จนะคะ ท่านก็ได้สร้างแม่ย่าเกศปทุมนะคะ ลักษณะของแม่ย่ากับปู่นะคะ จะคือ จะหางท่านจะเกี่ยวกันนะคะ ก็เป็นกุศโลบายนะคะ ในการใช้ชีวิตของ ชีวิตคู่อะไรประมาณนี้นะคะ ว่า ผัวเมียก็ต้องรักกันสามัคคีกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะขององค์ปู่นี่คืออ้าปาก แล้วแม่ย่านี่จะ หุบปากนะคะ ก็คือความหมายก็คือเวลาผัวพูดผัวเอ่ยอ้าปากเมียก็ต้องนิ่งต้องเงียบนะคะ นี่เป็นกุศโลบายของพระอาจารย์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น และนี่ก็คือพระแม่ธรณีนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่วัดแห่งนี้นะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ท่านได้เล่าว่านะคะ พระแม่ธรณีที่นี่ ทุกวันโกนหรือวันพระนะคะ จะมีน้ำไหลออกจากมวยผมท่านนะคะ ตรงท่าน้ำตรงนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆเดินมาดูนะคะ จะมีองค์ปู่แล้วก็มีพญานาคนะคะ ที่แรกเริ่มเดิมทีจะมีตรงนี้ก่อนนะคะ และนี่คือโอ่งที่เขานำมารองน้ำนะคะ ที่ไหลออกจากมวยผมพระแม่ธรณีนะคะ แล้วก็ยังเชื่อกันว่านะคะสำหรับใครที่เจ็บป่วยนะคะ ก็สามารถ รองเอาน้ำที่นี่นะคะ ไปประพรมไปอาบเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ช่วยให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะ และที่นี่นะคะก็ยังมีวัตถุมงคลนะคะ มากมายให้เราเลือกบูชานะคะ ไป ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราให้เรามีพลังในการสู้ชีวิตนะคะ ก็ที่นี่นะคะสำหรับใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนนะคะ ก็ลองมา บนบานได้มา ขอได้หรือมาไหว้เฉยๆก็ได้นะคะ มาไหว้มาขอไม่ต้องบนก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรา บนแล้วเราทำไม่ได้นะคะ มันก็เป็นผลเสียสำหรับเราเองนะคะ จะทำให้เราชีวิตแย่ชีวิตติดขัดได้นะคะ แต่ถ้าเราบนแล้วเราทำได้นะคะทำตามสัจจวาจา ก็จะทำให้ชีวิตเรามีแต่เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ มีโชคมีลาภ สำหรับคนอุบลนะคะ ก็อาจจะน้อยคนนักนะคะที่ไม่รู้จักที่นี่ส่วนมากน่าจะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าการเดินทางไปมาก็สะดวกนะคะ ที่นี่นะคะจะอยู่ที่อำเภอพิบูลนะคะ ส่วนใครที่มาเที่ยวพิบูลแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่สิรินธรไปช่องเม็ก ไปโขงเจียมได้นะคะ มีที่เที่ยวให้เยอะให้เราเลือกเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คลิปนี้แอดก็มีประวัติโดยคร่าวๆนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ส่วนคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ